วิดีโอยังเนี่ย เอาเปิดโอ้โหขอโทษทุกคน อ่าสวัสดีทุกคนท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะ
โอ้โหมันรัวขนาดนี้วะเนี่ย
เนาะ ถามว่าดื่มอะไร อืม นี่ นี่จ้าขอนึกชื่อแป๊บนึงนะจ๊ะ เต้าหู้จ้า นี่น้ำเต้าหู้นะทุกคน วันนี้มาทำชาวันนี้มาทำ challenge อะไร
Photo
ฮะ
photo.
ทำ challenge เหรอ ไม่มีค่ะจะมาพาไปดึก เดี๋ยวขอไปปิด อุ้ย วันนี้จะพามาดู ไอตัวละครที่เราบอกนะทุกคน
เหรอ
เออ ต้องมานั่งเปิดอีกแล้วตู อุ้ย อ๋อทุกคนเราลืมบอกไป ถ้าเราถ่ายในวิดีโอใน iPad เราอ่ะมันจะห้ามพูดเลยคือทุกคนอาจจะงงว่าเอ้าเสียงมันไปหายไปไหน แล้วไหนบอกว่า เสียงมันหายไงทำไมเสียงในเครื่องมันยังอยู่ นี่ที่เธอพูดหรือเปล่า ฮะทำไมฉันไม่ได้ยินฉันพูดค่ะฉันพูดแล้ว นะจ๊ะฉันพูดแล้วค่ะ อ่าฉันพูดแล้วนะแต่มันจะไม่บันทึกเสียงเราไง ถ้าอยากทำจริงๆก็อยากให้มันได้เสียงเราเนาะ ทุกคนจะได้รู้ไงอ่า เก็บปะ เก็บประตูพี่ บอสทำอะไร
อืมให้เจมต่อไป
อ๋อ พี่จะเล็ก เห็นครับโอ้ยตายตายตายโอ้ยตายทุกคนเห็นหมาแล้วปะไม่เห็นประธานโทษด้วยนะจ๊ะ ใครเคยเป็นอย่างนี้บ้างหรือเปล่าว่างๆอ่ะ ชอบวาดรูป แต่นึกไม่ออกว่าจะวาดรูปอะไรดี มาพามาดูโอ้ย อ่าทุกคนเตรียมตัวดูตุ๊กตากระดาษของเรานะทุกคนก็จะคุ้นชินว่าตุ๊กตาดาษนะคะ นี่เป็นไรนี่เป็นอะไรของเราเนาะ ตุ๊กตากระดาษนะคะแต่ว่าเราไม่สามารถพาน้องมันดูได้เพราะน้อง หลับ อ่ะเดี๋ยวพามาดูโซนบ้านน้อง โอ้ยพามาดูอะไรไม่ได้เลยทุกคน อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ ขอบอกหนูเอื้อก่อนอย่าแย่งตัวละคร อ่ารู้ใช่ไหมว่าจะพูดอะไร อันนี้ไม่ได้หลอกด่าอันนี้ไม่ได้ด่านะ อืม เราชอบ Angel Dust จริงๆ ใครชอบ Angel Dust หรือเป็นแฟนของ ไม่ใช่แฟนใน Hazbin Hotel นะไม่ใช่ไอ้วาเลติโนคนนั้นนะ คือใครที่เป็นแฟนของ หรือก็คือแฟนๆของเจ้า Angel Dust อะ บอกคอมเมนต์หน่อยนะ ว่าคุณชอบ Angel Dust ที่ด้านไหน เราชอบ Angel Dust ที่รูปร่างหน้าตา แล้วก็ส่วนลำตัวด้วย ว่าดูเป็นแมงมุมดี แมงมุมแบบฉบับ แบบในชีวิตจริงตูกลัว แต่ถ้าเป็นในชีวิต แบบเขาเรียกนะอยู่ในนรกอะได้ เราเจอ Angel Dust ได้ เพราะขนาดนี้เรายังทำน้องเลย <sighs> เคยเป็นอย่างนี้ปะเครียด ใช่เครียด จะด่าอะไรก็ด่ามา ไม่ว่าอะไรนะคะ ไม่เอาไม่เอาที่ที่แทมใจนะ เพราะเดี๋ยวเราจะไม่กดหัวใจที่ตรง รูปแต่เองนะจ๊ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ ราตรีสวัสดิ์ใครที่ดูตอนกลางคืนราตรีสวัสดิ์ค่ะ ชุบ มัว